เขาได้เก็บอยู่เนาะ เออ คุณ มันบนขึ้นมา เปิดน้ำมาอีกนะ สวัสดีพี่น้องป้องปายชาว YouTube มันนี้พามาทั่วกับ ทั่วกับการหาปลา มันเปิดน้ำอีกแล้วเด้อยับขึ้นมาเด้อเพราะว่าน้ำบ่บก น้ำไม่ลดน้ำไม่ลดต้องปล่อยน้ำอีก ตั้งนี้ก็ไหลแห้งเลยโอ้ไปเดี๋ยวพามาย่างเบิ่งทางหน้าปะ นี่คนปล่อยน้ำ สั่งการปล่อยน้ำเสียมดำยืนอยู่นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำไหลข้างหน้า นะถ้าหาป่าถอยถอยคนละว่า จะปล่อยน้ำอีกนะ ถ้ากันได้อยู่เด้พอได้กินไปก็ได้ นะน้ำประตูน้ำ เดี๋ยวนี้เปิดเยอะมันสามบานสามบานจะเปิดอีกเป็นสี่บาน หนึ่งสองสามสามบานเปิดอีกสองเปิดห้าบาน เปิดเต็มพิกัดเลยบ่ห้องน้ำไหลเลยพี่น้องเลย เพราะน้ำมันยังบ่ลดเด้ปล่อยน้ำเข้าเขื่อน ลงเขื่อนอุบลรัตน์เด้อตัวนี้ ผมบอกขึ้นยังบ่ขึ้นที่สุดหาป่ามวนกบอยู่หุ่น ปลากำลังได้เด้เขาจะว่า อืม ก็ปลากำลังสิถึงสิปล่อยน้ำอีกแล้วแล้วคือว่า ได้กันทั่วหน้าเลยพี่น้อง ได้ทุกคน มีแต่มันไผมันมัน ประมาณอยู่นี่เห็นว่านั่งกดอยู่นี่ เอาขึ้นไปหลายเทียแล้ว นี่นี่ก็ขึ้นมาหัน เต็มแหกงากัน ผู้เสียนี่ผู้เสียเหล่ๆแล้วตึกแหมันมันแหเราเก่ง แหเรามันดี เขาจะปล่อยน้ำเลย ผู้ปล่อยน้ำย่างยังถึง เออคน ไล่เปิดประตูน้ำเปิดจักบานบ่ เปิดอีกสองบานเด้ ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อเขาจะว่าเดี๋ยวมารอชม น้ำที่ไหลแห้งซ้ำใด บอกฟังพุ่นเด้อขึ้นซะละนู่นๆ อืม ขึ้นก่อนเด้อขึ้นก่อน เปิดน้ำน้ำไหลแห้งเลย เชื่อฟังกันหน่อยเด้อ มันยังจะไม่มีเหตุการณ์ยังเกิดขึ้น เสียงเปิดเลยเด้ฟังเสียง เสียงประตูน้ำเปิดแล้วแอดแอดแล้ว เดี๋ยวหยุดชะงักกันเลยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว รอเดี๋ยวถาน้ำนิ่งก่อน นะ ช่วงพักผ่อน ไหลแห้งคักน้ำบัดนี้ ระวังกันด้วยเด้อ ให้น้ำให้น้ำมันอยู่ก่อนนี่น้ำมันอยู่ก็จังลงนี่น้ำเปิดแล้วนี่ ปลาเล่นสดๆเลย ยังลงไม่ได้พักเบรกโอ้โห โอ้เป็นตาย่านแท้วะ น้ำไหม ตูนอ้าอ้าเป็นตาย่านครับตูนอ้าอ้ามาเลย แต่น้ำทึ่งๆยังไหล
โอ้ยเฮ้ย หัวอย่างน่ะ น่ะดำน้ำมุมน่ะ ฮะ หลีกเด้อทางนู้นหลีกเด้อ ลูกกินเด้อ
<laughs> พญานาคพญานาคไปแล้วเต้ โอ้
โอ้ย
โอ้น้ำไหม น่ากลัวมาก ดูน้ำดูน้ำเลยปล่อยน้ำเลย โอ้โอ้โอ้ น่ากลัวน่ากลัว ดูน้องเลย ไม่ใช่ยกขึ้นสุดเลยเด้อประตูน้ำบานประตูน้ำยกขึ้นสุดเลยเด้อ อันนี้ไหลแห้งปานนี่ แป๊บเดียวนี่ท่วมแล้วนี่ เดี๋ยวมาคอยดูเขาหว่านแหกันต่อนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ เอาโฟมขึ้นมาเด้อมัดดีๆเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ เผื่อมันมันจะถ่ายให้ดู สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ